สำนักงานกศน.ร่วมกับ สำนักงานปปช.ภูมิใจเสนอ รายการ สโมสรสุจริต
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่สโมสรสุจริตค่ะรายการที่จะขอเป็นพื้นที่เล็กๆในการสร้างความรู้ความเข้าใจปลูกสร้างจิตสำนึกในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไปจากประเทศไทยนะคะแล้วก็สร้างความสุขให้กลับคืนมาในบ้านของเราค่ะวันนี้นะคะฉันขออัญเชิญกระแสพระราชดำรัสนะคะพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานเนื่องในวันเด็กแห่งชาติพุทธศักราช 2531 ค่ะใจความตอนหนึ่งว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกๆอย่างเด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเองเพื่อจับได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคงนะคะวันนี้รายการสโมสรสุจริตจะพูดคุยกับการทำงานของปปช.ที่เกี่ยวข้องกับการปลูกฝังแนวคิดเรื่องของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันการเป็นคนดีปปช.ได้มีโครงการหนึ่งชื่อว่าลูกเสือช่อสะอาดนะคะเดี๋ยวนี้จะได้พูดคุยกันในช่วงที่ชื่อว่าสุจริตจับประเด็นค่ะแต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่นะคะไปติดตามเรื่องราวของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในช่วงสุจริตติดตามกันค่ะ
ช่วงสุจริตติดตาม
การ์ตูนรณรงค์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตหมู่บ้านช่อสะอาด ตอน ผู้ลงสมัครผู้แทนแจกของ
พ่อจ๋า มีผู้ลงสมัครผู้แทนขนของมาแจกเพียบเลย รีบไปรับกันเถอะพ่อ
เอ้ยอย่าไปเอาเชียวนะลูกนะ ถ้าเราไปรับของเขาเราก็ต้องเลือกเขา แต่พอเขาได้รับเลือกเขาก็จะหาทางเอาเงินคืนด้วยการคอร์รัปชันให้เรามาเท่าไหร่ เขาก็จะเอาคืนเป็นร้อยเป็นพันเท่าเลยล่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เราต้องเลือกคนเก่งที่ซื่อสัตย์ใช่ไหมจ๊ะพ่อ
ใช่แล้วล่ะลูกแหมพูดเหมือนมีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างนั้นแหละเจ้าจุกเอ้ย
เอ้ย ก็พูดเผื่อไว้นะพ่อ <laughs>
คือผม จะไม่ขอพูดในส่วนของว่าปีนี้หรือปีหน้า
ค่ะ
สิ่งที่อยากจะเห็นก็คือว่า เราได้ พัฒนาปลูกฝังให้กับเด็กและเยาวชนของเราเนี่ย
ค่ะ
ผมอยากจะขอเวลาสัก 12 ปี
12 ปี
12 ปีที่จะสร้างเด็กรุ่นใหม่ตั้งแต่เข้าป.1
<chuckles> ค่ะ
ปีนี้จนจบม.6 เลย
อ๋อค่ะค่ะ
ถ้าผ่าน โครงการหลักสูตรลูกเสือช่อสะอาดไป
อืม
เราหวังว่าเด็กรุ่นนี้ จะกลายเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ
ค่ะ ค่ะ
ของคนรุ่นใหม่ในอนาคต
ค่ะ
นะครับแต่ว่าโครงการก็ต้องใช้ระยะเวลาครับ
ค่ะค่ะ
นี่คือสิ่งที่คาดหวัง
รายการ สโมสรสุจริต
ไม่ให้ ไม่รับ
สุจริต ยุติธรรม โปร่งใส
องค์กรรุ่งเรือง
ประเทศชาติมั่นคง
สำนักงานปปช.
ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงชาติจะรื่นดำรงก็เพราะเราทุกคนตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงชาติจะรื่นดำรงก็เพราะเราทุกคน
ช่อสะอาด สัญลักษณ์ส่งเสริมคุณธรรมความดี สำนักงานปปช.
ช่วง สุจริตจับประเด็น
กลับเข้าสู่ช่วงสโมสรสุจริตในช่วงสุจริตจับประเด็นนะคะ อย่างที่เราได้ทราบกันก็คือว่าถ้าเราได้ปลูกฝังแนวความคิดในเรื่องของการต่อต้านและป้องกันการทุจริตนะคะ ตั้งแต่ยังวัยเด็ก พวกเขาก็จะงอกงามโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่รังเกียจการทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็ให้ความสำคัญกับการโปร่งใสแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตเป็นอันดับหนึ่งซึ่งเป็นความหวังของบ้านเราในตอนนี้เป็นอย่างมากทีเดียวค่ะปปช.ได้เริ่มแล้วนะคะสำหรับโครงการที่จะสร้างบุคลากรเหล่านี้ให้กับบ้านเราค่ะนั่นก็คือการทำโครงการที่ชื่อว่าโครงการลูกเสือช่อสะอาดนั่นเองเป็นโครงการที่มีแนวคิดที่จะนำเอาความดีงามเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะคะแล้วก็การรังเกียจการทุจริตคอร์รัปชันลงไปในหมู่เยาวชนนะคะไปดูกันค่ะว่าปปช.ทำงานกันอย่างไรนะคะวันนี้ดิฉันขอแนะนำให้รู้จักกับแขกรับเชิญของเราสองท่านซึ่งเป็นผู้ดำเนินการโครงการนี้นะคะคุณบุญแสงชีระภากรนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักป้องกันการทุจริตภาคการเมืองสำนักงานปปช.และอีกท่านหนึ่งนะคะอาจารย์ทองชุบศรแก้วผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติและอดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนสายน้ำผึ้งค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผอ.และท่านอาจารย์นะคะ วันนี้อยู่กับเราค่ะ จะได้พูดคุยกันถึงโครงการลูกเสือช่อสะอาด อยากให้ท่านผอ.เล่าที่มาให้เราฟังหน่อยค่ะ โครงการลูกเสือช่อสะอาดมาเกี่ยวข้องกับปปช.ได้ยังไงคะผอ.คะ
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องตามยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของคณะกรรมการปปช.
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งส่วนหนึ่งนะครับยุทธศาสตร์หนึ่งก็คือเรื่องของการปลูกและปลุกจิตสำนึก นะครับ
อืมค่ะ
เพื่อให้เยาวชนให้เด็กของเราเนี่ยมีค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะ
เราทำทั้งในหลักสูตรปกติ นะครับ ก็สำหรับวิชาลูกเสือเนี่ยก็เป็นวิชาบังคับวิชาหนึ่งในหลักสูตรของเด็กตั้งแต่
เด็กๆต้องเรียนอยู่แล้ว
ต้องเรียนอยู่แล้วครับตั้งแต่ป.1
ค่ะ
ไปจนถึงมัธยม
ค่ะ
6 เลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีพวกอาชีวะ
ค่ะ
โรงเรียนอาชีวะวิทยาลัยอาชีวะอยู่บ้าง
ค่ะ
ก็พยายามที่จะเอาความรู้เกี่ยวกับการทุจริต โทษภัยของการทุจริต
อืม ค่ะ
ครับการมีจิตสาธารณะเรื่องของการมีประโยชน์ทับซ้อนอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปให้เด็กๆได้เรียนรู้
อืม
นะครับก็จะได้รู้ว่าอะไรที่ถูกที่ควรเนี่ยมันคืออะไร นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เลยทำความตกลงกับกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะช่วยกันสร้างหลักสูตรลูกเสือช่อสะอาดขึ้นมา
อืมตั้งชื่อว่าลูกเสือช่อสะอาดหรือทำไมเป็นลูกเสือช่อสะอาดคะอาจารย์
นะครับ คือสัญลักษณ์ช่อสะอาดเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ทางคณะกรรมการปปช.ได้จัดประกวด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พอชนะการประกวดแล้วเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของ การส่งเสริมคุณธรรมความดี
อ๋อค่ะมีที่มาอืม
นะครับ ฮะแล้วก็ คณะรัฐมนตรีก็มี มติรับทราบแล้วก็ให้ทุกหน่วยงานเนี่ยเอาไปใช้ในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมคุณธรรมความดีได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยเอาสัญลักษณ์ช่อสะอาดเนี่ยเอามาเป็นส่วนหนึ่งของลูกเสือ
อ๋อ
คือเรียกว่าลูกเสือช่อสะอาดครับ
ลูกเสือช่อสะอาดเป็นคำใหม่ซึ่งต่อไปนี้เราจะได้ปลูกฝังเรื่องนี้ลงไปในหมู่ลูกเสือด้วยแต่หลายคนสงสัยเอ๊ะแล้วทำไมเลือกเจาะจงว่าจะเป็นวิชาลูกเสือคะทำไมไม่ตั้งหรือว่าไปอยู่กับวิชาอื่น
ครับ ครับ ลูกเสือเนี่ยมันเป็นมีท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่าลูกเสือเนี่ยคือ
ๆค่ะ
จริยธรรมภาคปฏิบัติ
อืม
การที่เราให้เด็กเรียนท่อง
ค่ะ
การ ความดีทำอย่างไรซื่อสัตย์ทำอย่างไร
ค่ะ
มีจริยธรรมอย่างไรแล้วก็ตอบข้อสอบไปเนี่ยมันไม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
อืม ค่ะ
วิชาลูกเสือเนี่ยเป็นวิชาที่นำเอาความเป็นนามธรรมทั้งหลายแหล่ของคำนี้เอามาแปลงให้เป็นภาคปฏิบัติเด็กจะได้ลงมือทำเอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อลงมือทำกับมือเนี่ย
ค่ะ
จะจำได้
อ๋อค่ะ
ฝังใจนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป
อืม
ก็จะ เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีครับ
อืมค่ะอาจารย์ขาในฐานะที่เป็นคนดูแลเรื่องของลูกกิจการลูกเสือเนี่ยนะคะพอลูกเสือได้เติมเรื่องนี้ลงไปเนี่ยอาจารย์มองเห็นมิติอะไรเกิดขึ้นบ้างในการที่จะเรียนลูกเสือหรือว่าสำหรับเด็กๆที่จะได้เรียนวิชานี้ค่ะ
คือวิชาลูกเสือนี่เป็นวิชาที่เสริมสร้างวินัยกับนักเรียน
ค่ะ
เป็นวิชาที่เสริมสร้างให้เยาวชนนั้นมีระเบียบวินัยมาก
ค่ะ
ในขณะเดียวกันในวิชาลูกเสือนั้นเสริมสร้างระเบียบวินัยอย่างเดียว แต่ในเรื่องจริยธรรมอะไรต่างๆนั้น เราอาศัย หลักสูตรภายนอก เช่น
อืม
ที่กำหนดไว้ในปปช.นี้ก็คือหลักสูตรที่จะเสริมสร้างให้เขามีความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
มีรู้จักตนเอง มีความเป็นตนเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความ มีจิตอาสา มีจิตการบำเพ็ญประโยชน์
ค่ะ
เพื่อจะเสริมสร้างให้ตั้งแต่อนุบาลขึ้นไปจนกระทั่งถึง ระดับม.6 หรืออาชีวศึกษา
ค่ะอืม
คือการสร้างหลักสูตรสืบเนื่อง โดยจะเริ่มตั้งแต่เด็กๆ ให้รู้จักตนเอง พอโตขึ้นหน่อยให้สัมพันธ์กับสังคม
อา ค่ะ
โตขึ้นหน่อยก็คือสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดระเบียบของสังคม
ค่ะ
และสุดท้ายก็คือสามารถที่จะเป็นผู้นำในสังคมนั้นได้
อืม
อันนี้คือ
ค่ะก็
ในสิ่งที่เราต้องการ
คือเพิ่มมิติเรื่องของการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันปลูกฝังเรื่องนี้เข้าไปในลูกเสือด้วย
ก็เริ่มไปเรื่อยๆครับผม ปลูกฝังเรื่องไป ครับผม
เออน่าสนใจค่ะทีนี้พอจับประเด็นตรงนี้ได้แล้วเนี่ยค่ะอาจารย์แล้วเรามีการกำหนดแผนการโครงการนี้ยังไงคะวางแผนทำงานยังไงคะ
ครับก็หลังจากที่เราได้ทำความตกลงบันทึกข้อตกลงกับ
ค่ะ
สำนักงานลูกเสือแห่งชาติกับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ค่ะ
ทางคณะกรรมการปปช.ก็ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งคือคณะอนุกรรมการบริหารโครงการลูกเสือช่อสะอาด
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ร่างหลักสูตรขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ร่างหลักสูตรขึ้นมาว่าควรจะให้เด็กในแต่ละชั้นในแต่ละช่วงวัยเนี่ยรู้เรื่องอะไรบ้าง
ปปชร่างหลักสูตรเองเลยเหรอคะ
ร่วมกับทางสำนักงานลูกเสือแห่งชาติร่วมจากท่านอาจารย์จากวิทยากรทางลูกเสือผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายท่านทีเดียว
อาร่วมกับทาง ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะครับเราใช้เวลาทำกันมาเป็นปีนะครับ
ค่ะ
ร่างหลักสูตรขึ้นมาทดลองหลักสูตร นะครับ
อืมค่ะ
มีทั้งหลักสูตรของเด็กหลักสูตรของผู้บังคับบัญชา
ค่ะ
นะครับก็ทำกันมา รวมทั้งเราทางสำนักงานปปชเองเนี่ยก็เตรียมความพร้อมในส่วนของสำนักงานปปช
อืม ค่ะ
ด้วยการให้ข้าราชการของเราซึ่งประจำอยู่ ในสำนักงานปปชประจำจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ได้มีความรู้ทางลูกเสือ แล้วก็เปิดอบรมหลักสูตรลูกเสือให้กับข้าราชการของเราเพื่อที่จะเตรียมรับหลักสูตรนี้แนวนโยบายนี้ไปปฏิบัติให้เต็มพื้นที่ทั้งประเทศไทยทุกๆจังหวัดด้วย
อ๋อ ค่ะ อืม คือปปชก็ต้องเรียนรู้เรื่องของลูกเสือด้วย
ใช่ครับ
ลูกเสือก็ต้องเรียนรู้เรื่องแนวคิดของปปชแล้วเป็นการทำงานควบคู่กันไป
ครับ
สององค์กรอืมค่ะแล้วเราลำดับขั้นตอนของเราเป็นยังไงคะในการที่จะทำให้โครงการนี้เป็นรูปธรรมอะคะผอ
ครับ ครับ ก็เริ่มจาก สร้างหลักสูตร
ค่ะ
นะครับสร้างหลักสูตรเสร็จ
ค่ะ
เราก็เตรียมเอาหลักสูตรนี้ นะครับไปสู่โรงเรียน
ค่ะ
การนำไปสู่โรงเรียนนี้เราไม่ให้กับข้าราชการสำนักงานปปชไปสอนลูกเสือ เราอบรมผู้บังคับบัญชาก็คือครูลูกเสือในโรงเรียน
อืม ค่ะ ก็คือครูที่สอนลูกเสือนั่นเองอืมค่ะ
ใช่ครับใช่ครับหน้าที่ของสำนักงานปปชก็คือให้ความรู้กับครูลูกเสือ
ค่ะ
เราก็จะเตรียมหลักสูตรเราจะพิมพ์เป็นรูปเล่มเราจะทำเป็นซีดีเผยแพร่ไปเราจะเตรียมเอา
ค่ะ
องค์ความรู้ใหม่ๆ
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ย
ค่ะ
ป้อนให้กับครูลูกเสือเป็นระยะระยะโดยผ่านทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัด
อืม ค่ะ
โดยทั้งหรือทั้งจากสำนักงานปปช.ส่วนกลาง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมเป็นโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้
ค่ะ
แล้วเราก็จะเดินหน้ากันเต็มตัวก็คือปีโง่มานี้และปีโง่มาหน้าครับ
แสดงว่าปีก่อนหน้านี้คือเราปูพื้นฐานมาเตรียมหลักสูตรเตรียมอะไรพร้อมเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
นะคะอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะหลักสูตรนี้ค่ะเราแบ่งเนื้อหาหรือว่าระดับชั้นของการเรียน
ครับ
ครับ
รู้ยังไงคะ
เราเริ่มต้นจากการกำหนดหลักสูตรขึ้นมาเป็น4สำหรับลูกเสือ4ประเภท
สี่ประเภทค่ะ
คือลูกเสือสำรองสามัญสามัญใหญ่และวิสามัญ
อ๋อค่ะ
เราแต่ละประเภทนั้นก็จะมีคณะกรรมการชุดหนึ่งแต่ละประเภทเข้าไปดูแล
ค่ะ ค่ะ
ในการสร้างหลักสูตรและกำหนดหลักสูตรของลูกเสือสำรอง โดยมีหลักสูตรเพื่อการฝึกอบรมลูกเสือสำรองนั้นเป็นเวลา2วัน
อืมค่ะ
คือหลังจากทำหลักสูตรแล้วไปอบรม2วัน
ครูเองก็ต้องไปอบรม
ครูเอาครูมา
อ่าค่ะ
เสริมตรงนี้
ค่ะ
แล้วกลับไปอบรมเป้าหมายคืออบรมนักเรียนแต่เราใช้ทดลองกับครู
ค่ะ อ่า ค่ะ
สำหรับลูกเสือสำรองครูที่สอนลูกเสือสำรอง
ค่ะ ค่ะ
มารับการอบรมเพื่อ ถ่ายทอดหลักสูตรนั้น
ค่ะ
แล้วก็สำหรับสามัญสามัญใหญ่และวิสามัญก็เช่นเดียวกัน
อืม
ทำเช่นเดียวกันคือกำหนดหลักสูตรขึ้นมาแล้วก็เรียกครูเชิญครูพวกที่มีความรู้ทางด้านลูกเสือ ขั้นสูงมาแล้ว มารับการอบรมเพื่อนำหลักสูตรนี้ไปถ่ายทอด
อืมค่ะ
สู่นักเรียนทุกประเภทเราทำการอบรมไปแล้ว4ประเภทด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประเภทสำรองสามัญสามัญใหญ่และวิสามัญ
ค่ะ
โดยทดลองหลักสูตรเป็นเวลา3เดือน
ค่ะ
ประมาณ3เดือนเศษ
ค่ะ
หลังจากนั้นเรามาประเมินว่าหลักสูตรที่เราทำไปแล้วนั้นใช้ได้ผลอย่างไร
ค่ะ
เราก็กำหนดเป็นหลักสูตรที่เสร็จสิ้นและก็ขณะนี้ทางปปช.กำลังดำเนินการจัดพิมพ์เพื่อเผยแพร่ นี่การที่จะนำไปสู่โรงเรียนสู่นักเรียนเนี้ย
ค่ะ
เรามีแผนขณะนี้ก็คือเรากำลังจะทำการอบรมหลักสูตรผู้บังคับบัญชาลูกเสือ
อืม
ผู้บัญชาลูกเสือทั้ง4ประเภท
ค่ะ
โดยเอาครูซึ่งมี วุฒิทางลูกเสือสูงสุดในระดับโรงเรียน
ค่ะ
เอามาอบรม แล้วก็ใช้มาอบรมกำหนดหลักสูตรเอาหลักสูตรที่ทำแล้วทั้ง4ประเภทนั้น มาจัดทำเป็นแผน
อืม
ในการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา เพื่อที่จะนำเอาไปจัดการอบรมกับเด็กที่เราเตรียมการไว้
อืม ค่ะ
และก็เป้าหมายต่อไปก็คือต้องการที่จะให้ครูบุคลากรลูกเสือเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
กลับไปสร้างกองลูกเสือในโรงเรียน
อืม
เรียกว่ากองลูกเสือช่อสะอาด
ค่ะ
โดยกำหนดแผนการสอน เสริมจากหลักสูตรลูกเสือปกติของกระทรวงศึกษาแต่เอาหลักสูตรของปปช.เนี่ยเข้าไปเสริม
ค่ะ
แล้วก็ให้วุฒิให้วิชาพิเศษกับลูกเสือ ที่ผ่านการอบรมของปปช.
อืม
นั่นก็คือผ่านไปในทางวิชาพิเศษอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งวิชาพิเศษของลูกเสือทั้ง4ประเภทนั้นก็มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสำรองสามัญสามัญใหญ่และวิสามัญก็มีอยู่แล้วแต่เราเสริมของเราเข้าไปโดยการสร้างหลักสูตรวิชาพิเศษที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ ค่ะ
ลูกเสือช่อสะอาดเช่น
อืม
ความเป็นผู้ มัธยัสถ์
ค่ะ
ความเป็นผู้ซื่อสัตย์สุจริต ในเนื้อหาวิชาก็จะมุ่งเน้นในให้ส่งเสริมให้เขาเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต โดย
อืม
สู่ภาคปฏิบัติมากที่สุด
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นการเรียนการสอนโดย ผ่านห้องเรียน
ค่ะ
แต่เราจะใช้วิธีการก็คือให้เด็กได้ไปทำโครงการในชุมชน ในหมู่บ้านในครอบครัว
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปปฏิบัติจนเป็นที่ยอมรับของทางครอบครัวหรือชุมชน
ค่ะ อาค่ะ
แล้วก็ผ่านเข้ามาทางผู้บัญชาลูกเสือ
ค่ะ
เพื่อที่เขาจะได้รับรองว่าเขาได้ผ่านวิชานั้น
อา
โดยภาคปฏิบัติที่เราทดสอบได้
ค่ะ ปีการศึกษานี้ใช่ไหมคะที่จะเกิดขึ้น
ปีขาต่อไปไหมครับ
ฟังดูแล้วน่าตื่นเต้นนะคะเพราะปปชกับทางลูกเสือเนี่ยมีการเตรียมตัว
ครับ เราเตรียมมาเป็นปี
ปรึกษาและวางแผนงานกันมาเป็นอย่างดีสร้างบุคลากรเรียบร้อยละตอนนี้กำลังจะลงไปสู่เยาวชนที่เป็นเป้าหมายของเรา
ครับ ครับ เด็ก ครับ ครับ
ระหว่างทางนี่เราเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะท่านผอเพราะเหมือนเป็นเรื่องใหม่เหมือนกันนะคะปปชกับทางลูกเสือมาจับมือกัน
ครับ อุปสรรคในความร่วมมือไม่มีนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อุปสรรคของเราเป็นเรื่องของ เรื่องทางการบริหารอื่นๆมากกว่านะครับเช่นเรื่องเวลาเช่นเรื่องงบประมาณนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
เนื่องจากว่าโดยธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
โรงเรียนเรากระจาย 30,000 กว่าโรงเรียนทั่วประเทศไทยเนี่ย
<laughs> ค่ะ
การอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือหรือครูลูกเสือในโรงเรียนให้ทั่วถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยาก
ค่ะ นั่นสิคะอืม
นะครับ ซึ่งเราก็มีแผนต่อไปที่จะทำนะครับซึ่งก็จะทำในปีงบประมาณ
ค่ะ อืม
59 ปีงบประมาณ 60 ต่อไป
อืมค่ะ
เราก็จะอาศัย หน่วยงานที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
คือสมาคมสโมสรลูกเสือต่างๆที่ตั้งอยู่ในเกือบทุกจังหวัดหรือทุกจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
จะมาทำหน้าที่ควบคู่ไปกับสำนักงานปปช.นั่นก็คือทางสมาคมหรือทางสโมสรลูกเสือเนี่ย
อืม
เราจะขอให้ช่วยเราฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือโดยใช้หลักสูตรของเราด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วโดยมีสำนักงานปปช.ประจำจังหวัด ซึ่งเราได้ผลิตบุคลากรลูกเสือของสำนักงานปปช.เนี่ยประจำอยู่เกือบทุกจังหวัดเนี่ยนะครับเข้าไปช่วยสนับสนุนทางวิชาการ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ก็คิดว่า จะทำไปได้ด้วยดีนะครับภายในปีหนึ่งหรือ2ปีนี้
ค่ะ เตรียมพร้อมที่จะ support สนับสนุนเต็มที่ในเรื่องนี้
ครับ ครับ
นะคะท่านสำหรับคนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้คือไม่ว่าจะเป็นครูลูกเสือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเขาต้องมีคุณสมบัติยังไงคะที่มาจะมาช่วยงานนี้ได้ค่ะ
สำหรับผู้บัญชาลูกเสือที่จะเข้ารับการอบรมนั้น
ค่ะ ค่ะ
ต้องผ่านการอบรมอย่างน้อยขั้นความรู้ชั้นสูงของลูกเสือทุกประเภท เข้ามาอบรมเป็นผู้บัญชาลูกเสือช่อสะอาด
ค่ะ
นี่เมื่อเข้ามาอบรมผู้บัญชาลูกเสือช่อสะอาดแล้ว ผู้บัญชาทุกคนนั้นเมื่อผ่านการอบรมไปแล้วต้องไปเตรียมการ มาประเมินผลตัวเองก็โดยการไปตั้งกองลูกเสือในโรงเรียนเรียกว่ากองลูกเสือช่อสะอาดเป็นกองลูกเสือพิเศษขึ้นมาเป็นหน่วยพิเศษขึ้นมาในโรงเรียน
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำผลงานทำโครงการของ ดำเนินการตามหลักสูตร
ค่ะ
แล้วก็ประเมินโครงการมาภายใน4 เดือน แล้วก็แจ้งมาทางปปช. ปปช.ก็จะ
ค่ะ
มอบวุฒิบัตรหรือมอบเข็ม เป็นผู้บัญชาลูกเสือปปชพิเศษขึ้นมา เป็นลักษณะเป็นคุณสมบัติพิเศษสำหรับผู้บัญชาที่เป็นผู้บัญชาปปช
อืม อืมค่ะ
อย่างน้อยต่อไปเรากำหนดไว้ว่าอย่างน้อย1โรงเรียนเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีบุคลากรอย่างน้อย2คน
ค่ะ
ต่อการตั้งกองลูกเสือ1กองในโรงเรียน
ค่ะ
นั่นคือเป้าหมาย
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือค่อยๆขยายผลไปเรื่อยๆใช่ไหมคะกลุ่มแรกนี่ประมาณสักกี่คนได้คะ
ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ คาดว่าผู้บัญชาที่จะผ่านการอบรม3รุ่นนี้ก็240เป็นอย่างน้อย
ที่ผ่านกัน ค่ะ 240กว่าคนแต่เห็นบอกว่ายังมีอีกเยอะก็ต้องทยอยค่อยๆทยอยไปเรื่อยๆนะคะ
เป็นอย่างน้อย ยังมี ต้องค่อยๆไปฮะเพราะเราอบรมได้ไม่เกินครั้งละ 80นี่คือเป้าคือกำหนดเขาในการฝึกอบรม
อื ม ค่ะ ค่ะแต่ว่าปีการศึกษานี้ก็น่าจับตาดูนะคะเพราะว่าจะลงไปสู่เด็กๆซึ่งเป็นตัวผู้เรียนแล้ว
ครับ เราคิดว่าอย่างน้อยๆ240นี่ก็จะมีโรงเรียนไม่ต่ำกว่า200ที่จะเป็น
ค่ะ
มีกองลูกเสือช่อสะอาดในโรงเรียน
ค่ะในส่วนของครูลูกเสือที่มาฝึกอบรมอะค่ะเราได้พูดคุยกับเขาแล้วเขามีความรู้สึกไงบ้างคะที่เราจะมีการเติมตรงนี้เข้าไปในหลักสูตรด้วยคะ
ครับ ขณะนี้เท่าที่ประเมินในรุ่นที่เอามา
ค่ะ
สามรุ่นที่แล้วที่มาอบรมการใช้หลักสูตร
ค่ะ
คราวที่แล้วเรามาอบรมการใช้หลักสูตรนั้น
ค่ะ
ผลตามมาก็คือขณะนี้มีคนเสนอโครงการมามากมาย
อืม
ให้กับทางปปช.ได้ให้ดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้มีคนสนใจบางคนก็ต้องการที่
ค่ะ
จะได้เนื้อหาหลักสูตรที่แท้จริง
ค่ะ
ขณะนี้เรากำลังดำเนินการอยู่ปปช.กำลังจัดพิมพ์หลักสูตรนั้นอยู่เพื่อที่จะแจกจ่ายไปให้กับครูเขาได้ไปดำเนินการ
อืม อืมค่ะ
มันมีปัญหาว่า วิชาลูกเสือเนี่ยเป็นวิชาที่แปลกกับวิชาอื่นๆก็คือไม่เพียงแต่สอนกันในห้องเรียนแต่ต้องออกภาคปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
ออกกลางแจ้งทุกเด็กต้องทำโครงการต้องเข้าร่วมกิจกรรม
ค่ะ
เพื่อที่จะ ทำให้เป็นภาคปฏิบัติจริงๆไม่ใช่ไปนั่งเรียนนั่งท่อง
อืม
เราไม่ส่งเสริมนะ
ค่ะ
กิจกรรมลูกเสือเป็นกิจกรรมกลางแจ้งซะส่วนใหญ่ก็คือการลงไปคลุก ถ้าเด็กอนุบาลเนี่ยหรือว่าสำรองเนี่ย
ค่ะ
อาจจะไปทำในครอบครัวไปแนะนำผู้ปกครองและผู้ปกครองก็ยอมรับรับรองมาให้
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในสามัญก็จะเข้าสู่ไปชุมชนใกล้ๆบ้านใกล้ๆตัว
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้รับคำรับรองจากชุมชนมา คือทุกอย่างที่ผ่านการอบรมแล้วและเข้าไปทำโครงการเนี่ยเขาต้องได้รับผลตอบแทนมาโดยการให้คำรับรองจากหน่วยงานหรือชุมชนใกล้เคียงที่เขาไปมีส่วนร่วม
อืม ค่ะ ค่ะอืม
หรือให้เด็กไปมีส่วนร่วมในการดำเนินการโครงการด้วย
ค่ะก็ถือเป็นเรื่องท้าทายทั้งของปปชเองแล้วก็ทางสำนักงานลูกเสือด้วยนะคะที่แบบว่าต่อไปเราจะได้เห็นว่าที่เราทำงานกันมาตลอดทั้งปีเนี่ยออกมาเป็นรูปธรรมแล้วเนี่ยจะออกดอกออกผลอย่างไรแต่ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับการเริ่มต้นเป็นอย่างมากเลยท่านผอ.คาดหวังอย่างไรนะคะสำหรับปีการศึกษานี้ที่วิชานี้จะลงไปสู่ตัวเด็กๆแล้วเราอยากเห็นอะไรคะ
ครับ
คือผม จะไม่ขอพูดในส่วนของว่าปีนี้หรือปีหน้า
ค่ะ
สิ่งที่อยากจะเห็นก็คือว่า เราได้ พัฒนาปลูกฝังให้กับเด็กและเยาวชนของเราเนี่ย
ค่ะ
ผมอยากจะขอเวลาสัก 12 ปี
12 ปี
12 ปีที่จะสร้างเด็กรุ่นใหม่ถ้าเข้าป.1
<laughs> ค่ะ
ปีนี้จนจบม.6 เนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ
ถ้าผ่าน โครงการหลักสูตรลูกเสือช่อสะอาดไปเนี่ย
อืม
เราหวังว่าเด็กรุ่นนี้ จะกลายเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ
ค่ะ ค่ะ
ของคนรุ่นใหม่ในอนาคต
ค่ะ
นะครับแต่ว่าโครงการก็ต้องใช้ระยะเวลาครับ
ค่ะค่ะ
นี่คือสิ่งที่คาดหวัง
สิ่งที่ผอ.พูดมาน่าสนใจเพราะว่าคือมันเป็นโครงการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง
ต้องทำต่อเนื่องครับ
แล้วก็ต้องใช้ความร่วมมือกันด้วยระหว่างหลายๆฝ่ายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางปปช.สำนักงานลูกเสือแม้แต่โรงเรียนหรือแม้แต่ชุมชนที่จะต้องช่วยกันผลักดันนะคะโครงการนี้ให้ประสบความสำเร็จค่ะโครงการลูกเสือช่อสะอาดนะคะทางสำนักงานปปช.ได้ร่วมกับสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้จับมือกันแล้วสร้างหลักสูตรตรงนี้ขึ้นมานะคะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เราจะช่วยสร้างบุคลากรในชาตินะคะที่มีค่านิยมในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็ให้ความสำคัญกับการซื่อสัตย์สุจริตนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ
ผู้ปกครอง ครับ ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะและนี่ก็คือการทำงานของปปช.กับองค์กรสำคัญของชาตินะคะที่จะช่วยกันทำให้ความซื่อสัตย์สุจริตนั้นมีขึ้นในบ้านเราแล้วก็การทุจริตนั้นก็หมดไปจากบ้านเราด้วยค่ะช่วงนี้เราไปติดตามเรื่องราวดีๆจากปปช.นะคะพักกันสักครู่แล้วกลับมาติดตามในช่วงบอกข่าวเล่าเรื่องดีค่ะ
รายการ สโมสรสุจริต
ฝากสมชายด้วยนะครับ จุดเริ่มต้นเล็กๆที่เรียกว่าทุจริต ร่วมกันต่อต้านค่านิยมผิดๆให้ทุจริตหมดไป สำนักงานปปช.นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เราได้เข้าไปตรวจสอบและปราบปรามการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐในโครงการต่างๆด้วยความเป็นธรรมและโปร่งใสเพื่อรักษาผลประโยชน์ของคนไทยทั้งชาติคอร์รัปชันต้องหมดไปสำนักงานปปช.
รายการ สโมสรสุจริต
มาถึงช่วงสุดท้ายของสโมสรสุจริตค่ะวันนี้เราจะส่งท้ายกันด้วยเรื่องดีๆจากปปช.นะคะในช่วงบอกข่าวเล่าเรื่องดีค่ะและคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามสโมสรสุจริตได้ทุกวันเสาร์บ่าย 3 โมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV นั่นเองค่ะก่อนจากกันอย่าลืมร่วมสนุกกับทางรายการนะคะตอบคำถามถูกเรามีของที่ระลึกส่งมอบให้คุณผู้ชมถึงบ้านค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันวราพรสมพงษ์และทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ช่วงบอกข่าวเล่าเรื่องดี
ขอรับฉัน รับไม่ได้
นิมนต์ยิ้มเดลี่คนดีไม่คอร์รัปชัน หืม เห็นทีว่าจะต้องถึงเวลาบูรณะแล้วสินะ
ฮะไอ้ปัด
โอ้ยเดี๋ยวได้ยินมาว่าโบสถ์กำลังจะพังงั้นเหรอคะหลวงพี่
แค่หลังคารั่วนะโยม
โอ้ยอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เงินเยอะสิเจ้าคะ
ทำไมต้องใช้เงินด้วย เดี๋ยวพวกเราช่วยกัน มีชาวบ้านมาช่วยกันซ่อมแซม ไม่นานก็เสร็จขอรับ
นี่มันยุคไหนแล้วไม่ใช่อโยธยานะจ๊ะจะได้มีคนมาช่วยสร้างวัดมันต้องมีเงินจ้างเดียนมีข้อเสนอจะขอเป็นผู้ซ่อมแซมทั้งหมดบูรณะโบสถ์แห่งนี้ให้ใหม่เอี่ยมเลยถือว่าเป็นการทำบุญเพียงแต่ว่า
มีเลสันไหน
แค่หลวงพี่พอเพียงช่วยพูดให้ชาวบ้านยอมขายที่ดินให้เดียนเท่านั้นเองง่ายๆชาวบ้านเชื่อหลวงพี่อยู่แล้วแล้วก็
ความอยากได้อยากมีเป็นกิเลสอย่างหนึ่งแม้ทางวัดจะต้องการซ่อมอุโบสถก็ตาม แต่คุณมุกติดสินบนอาตมาด้วยความอยากนี้มันคอร์รัปชันชัดๆทางวัดคงจะรับไม่ได้ปล่อยให้วัดผุพังยังดีกว่าสร้างวัดด้วยเงินไม่บริสุทธิ์นะโยม
เดียนจะไม่ทำอีกแล้วเจ้าค่ะ